มีโพสต์ที่กำลังเป็นไวรัลในโซเชียลมาให้เพื่อนๆดูอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขมรเนี่ยจริงๆไม่ค่อยชอบคนไทยใช่ไหมแต่ก็ประหลาดประหลาดที่ชอบมาทำอะไรตามคนไทยตลอด ใส่เสื้อผ้าตามคนไทยไม่หยุดเลย เรียกว่ามีตัวตึงเขมรหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาดี คนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขมรที่ไล่มาเคลมตามไทยทุกๆอย่างเลยจ้ะ ตลกมากๆก่อนหน้านี้ ชอบมาใส่ชุดไทยชุดราตรี เวลามีอะไรเนี่ย นางจะมาเกาะกระแสกระพือตามข่าวไปหมดเลยนะ ตอนที่มีประเด็นเรื่องมิสแกรนด์เนี่ย นางก็ได้สระแน่ออกมาช่วย ND เกี่ยวกับเรื่องการเคลมเรือล่องหน แล้วก็มาทำหน้าตาประหลาด แถมยังกินไข่ข้าวโชว์ แต่ว่าตอนนี้สิ ดูนะ ล่าสุดเดือน December หล่อนก็มาสวมชุดตามดาราไทยน้องใหม่ดาวิก้านี่แหละ แถมทำเป็นมาเดินเฉิดฉาย หลายคนเห็นแล้วแบบทนไม่ไหวนะคะ บอกว่า อ้าว แม่นางคนนี้คงจะอยากมีแสงอีกละ ไม่อยากจะพูดอะไรกับพวกนี้แล้วนะ มันคนละชั้นกันนะ ดูแล้วแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าเอาอะไรไปคิดเนาะ สงสัยคงคิดอะไรเองไม่ได้ จะต้องตามไทยไปหมดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นพวกปัญญาความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ขอบอกเลยว่าเขาคงจะไม่เป็นหรอก บางคนก็บอกว่า อุ๊ย เขมรเนี่ยมาตามไทยหมดแหละ ยิ่งพวกตัวคนดังนะ ยิ่งจำเป็นจะต้องตามเลยจ้ะ เพราะว่าคิดเองอะไรเองไม่เป็นอย่างแน่นอน สวยให้ได้เท่าครึ่งหนึ่งของแม่หยัวก่อนเถอะ สวยไม่เท่าแต่มาเลียนแบบแบบนี้ แค่ดูหุ่นเนี่ย ผิวเผินก็ไม่ผ่านละ บางคนก็บอกว่าด้านซ้ายน้องดาวิเราใส่แล้วราศีแบบว่าปึงปังมากๆ ส่วนคนขวาใส่แบบไว้อาไหลหรือเปล่า แบบคนละชั้นเลยเนาะ บางคนก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งเรื่องการออกแบบค่ะ ประเทศอื่นไม่สามารถทำได้อยู่ละ เธอทำได้แค่ก็ใส่ตามเท่านั้นแหละ พวกเขมรเนี่ยจริงๆชื่นชอบ แต่กลับมาสตอเบอร์แล้วว่าใส่ก่อน ออกแบบชุดก่อน โอ๊ย ดูแล้วไร้อย่างอาย แบบเนี้ยถึงโดนเสียมดูถูกตลอดเวลาเลยไง บางคนก็บอกว่า อุ๊ย ในมุมมองของอีฉันนะคะ ซ้ายมือเนี่ย high-end luxury มาก ส่วนขวามือเรียกว่าเป็นตลาดใต้ดินค่ะ <laughs> บางคนบอกว่า ว้าย นี่คนป่าหรือเปล่าคะ สภาพงานในก๊อปปี้ดูหยาบหยาบ บางคนบอกว่าขนาดโพสท่ายังพยายามจะทำให้เหมือน แต่ก็ทำไม่ได้อะ แบบว่าเกินเยียวยาแล้ว ฉันเห็นแล้วโอ้ ฉันรู้สึกว่าน่าสงสารจริงๆ บางคนก็บอกว่านางเขมรคนนี้แหละจ้ะ มีข่าวว่าจะมาประกวด Miss Universe Cambodia ประจำปี 2025 คอยจับตาดูให้ดีแหละ เนี่ย หล่อนเนี่ยมี DNA ก๊อปปี้ของแท้เลยนะ บางคนบอกว่าเห็นชัดเลยอะว่างานผ้าคนละเกรด แฟนคลับคนไทยละสิท่าถึงตามเหมือนเงาเลยแหมเหมือนตรงไหนสิฉันดูเลยแบบไม่เห็นมีอะไรเหมือนเลยอะเรียกว่าเป็นงานพารากอนกับงานโรงเกลือมันเป็นแบบก๊อปเกรดอะไรดีก๊อปเกรดแซดหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนะคะประเทศข้างๆเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเป็นประเทศเดียวที่แบบขอบอกเลยนะไม่เคยเห็นโชว์ชุดประจำชาติในอาเซียนแล้วก็เวลามีพวกเทรนด์แฟชั่นอะไรเนี่ยตกเทรนด์ตลอดจ้ะขอบอกเลยว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้แหละเนี่ยคือเข้าใจเลยนะว่ามี DNA ทาสตั้งแต่400 กว่าปีมาละคงจะแก้ไขยากลำบากบางคนบอกว่าอุ้ยเขมรคนนี้นางคลั่งใหม่ดาวิก้าจะตายตามเป็นเงาเลยนะจ๊ะปากไม่เคยยอมรับว่าก๊อปปี้ขี้ขโมยแต่ดูความเป็นจริงสิโอ้โหคือขอบอกว่าเนี่ยโดนครอบงำแล้วก็อยู่ใต้อิทธิพลไทยไป 1,000% แล้วล่ะบางคนก็บอกว่านี่แหละเนาะเป็นงานแบรนด์เนมกับงานก๊อปคือออกมาก็คนละเรื่องอยู่ละจะให้มาวิจารณ์อะไรคืออย่าไปวิจารณ์เลยแค่มองก็เสียสายตาแล้วล่ะฉันขอบอกบางคนก็บอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่งานเดียวเท่านั้นนะจ๊ะดาราคนอื่นก็ก๊อปไปเพียบเลยคือแบบว่าไม่สามารถคิดอะไรเองเป็นได้บางคนก็บอกไม่ต้องคิดเยอะจ้ะทุกๆวงการของเขมรก๊อปปี้งานไทยไปหมดไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายภาพยนตร์ดีไซเนอร์คือเหมือนกับว่าคิดอะไรเองไม่เป็นเลยแต่ว่าเขาคงจะไม่รู้ว่ายิ่งเคลมก็ยิ่งล่มจมในโลกเนี่ยเขารู้กันหมดละคิดดูสิยุโรปยังมาคว่ำบาตรเลยขนาดแม่จีนพ่อจีนก็ยังถอยกันหมดเลยนะจ๊ะทั่วโลกเนี่ยเขาระอากันหมดแล้วทำอะไรก็มีแต่ก๊อปของเขาไปดูต้นฉบับดีกว่าสวยงามตระการตากว่าเยอะบางคนก็บอกว่าพวกคนเขมรเขาอาจจะมีความคิดแบบนี้ค่ะมองว่าถ้าเกิดทำแบบไทยแล้วทำได้ดีกว่าสวยกว่าเขาอาจจะดูแล้วเป็นผู้ชนะแต่จริงๆเนี่ยอีฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ไม่ปกติเลยบางคนก็บอกว่านี่แหละนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเขมรเรียกว่าการก๊อปปี้วัฒนธรรมเขาคงจะมองว่าเป็นจุดเด่นของประเทศเขาละมั้งบางคนบอกว่าเอ๊ะดูไปดูมาเหมือนกับอะไรนะเป็นประเทศที่น่าจะได้รับฉายาว่าเป็นเครื่องถ่ายเอกสารของโลกหรือเปล่าคิดเองไม่เป็นแต่แปลกจริงๆอยากจะมาสร้างเรื่องว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับแบบนี้ไม่เรียกว่ามีแรงบันดาลใจหรอกจ้ะเขาเรียกว่าแรงก๊อปปี้แถมยังก๊อปได้เกรดต่ำอีกต่างหากพยายามจะทำออกมาให้เหมือนแต่ทำได้ออกมาเป็นแค่เกรดตลาดนัดเท่านั้นเองบางคนก็บอกว่าเขมรเขามีไทยเป็นไอดอลค่ะคิดเองคงจะไม่ได้อีก100 ปีข้างหน้าก็คงจะย่ำอยู่ได้เท่านี้แหละจนทุกๆวันนี้นานาชาติเขารู้กันหมดแล้วว่าประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างบางคนก็บอกว่าสังเกตให้ดีนะจ๊ะไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าการแต่งกายเท่านั้นนะผมเผ้าก็เลียนแบบไปหมดทุกอย่างเลยคือแบบว่างงมากๆเลยทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมตกเทรนด์เลยเนาะเหมือนกับว่าไทยมีอะไรฉันก็ต้องมีบ้างแหม จักรวาลกับจักรยานเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันนะ พวกเขาอาจจะเข้าใจความหมายผิดก็ได้เนาะ บางคนเขาก็บอกว่าโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าคลานตามหลังไทยมาติดๆเลยเนาะ พยายามจะทำให้เหมือนทุกอย่างเลย แต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะ ทำออกมาก็เหมือนกับว่าไปซื้อมาจากประตูน้ำอะ เป็นงานไทยเกรดที่แบบคนไทยอะเขาไม่ค่อยใส่กันนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ใช่ของแท้ไง และล่าสุดนะคะหลังจากที่โดนจับได้อินฟลูเอนเซอร์เขมรคนนี้ ก็เลยเปลี่ยนจากใส่ชุดราตรีสวยๆตามน้องนาวิก้า ก็เลยมาใส่ชุดผ้าขาวม้าแทน เพราะว่าล่าสุดเขมรนั้นได้ขึ้นทะเบียนผ้ากรอมาที่ยูเนสโกยกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม เพราะว่าเหตุผลนั้นก็คือใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะใช้พันคอ ใช้โพกศีรษะ หรือใช้เป็นเปลให้ทารกก็ได้ โดยสื่อต่างชาติได้โพสต์ว่าตอนนี้ผ้ากรอมาทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ตามที่ประเทศกัมพูชาเขายื่นขอไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากผ้ากรอมาเป็นผ้าพันคอแบบทอมือที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศกัมพูชา และผ้ากรอมาก็ถือเป็นเครื่องแต่งกายดั้งเดิมของกัมพูชา ที่สามารถนำมาใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะมาใช้พันบริเวณคอ ใช้โพกศีรษะก็ได้ ใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้ถ้าเกิดไม่มีผ้าเช็ดหน้า หรือจะใช้เคียนเอว ห่มคลุมฝนกันแดด หรือแม้แต่ใช้เป็นเปลแกว่งทารกก็ได้ โดยมีบางคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยเราก็ยื่นจดผ้าขาวม้าในรอบปีหน้าเหมือนกันครับ การที่ได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกไม่ได้เกี่ยวว่าใครจดก่อนได้ก่อน ใครจดหลังได้หลัง จริงๆขึ้นอยู่กับว่าเจตนาของการยื่นจดว่าเป็นเรื่องใดกันแน่ เป็นความต้องการของประเทศนั้นๆ บางคนก็บอกว่าโอ้ยดูแลแปลก ทุกวันนี้คนเขมรมาใส่ชุดไทยกันเพียบ ไม่เห็นจะอนุรักษ์เอกลักษณ์วัฒนธรรมของตัวเองเลย ขึ้นทะเบียนผ้ากรอมาก็คงจะไม่มีผลอะไรกับประเทศนี้หรอก บางคนค่ะ ก็บอกว่าแม้ต้องขอบคุณบรรพบุรุษเขมรนะ ที่ยังทิ้งบางอย่างเอาไว้ให้ แต่ยังว่าแหละ คนในประเทศนี้ไม่อยากจะได้อะไรที่เป็นของตัวเองสักอย่างเลย ไม่เห็นจะนำมาใช้ เห็นมีแต่ใส่ชุดไทยกัน ถ้าได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็ควรจะทำให้เป็นประโยชน์เนาะ ไม่ใช่พอได้แล้วก็ทิ้งๆขว้างๆ พออยากได้ก็ได้เหลือเกิน แต่พอได้เรียบร้อยก็ปล่อยปละละเลย เรียกว่าทุกๆอย่าง ถ้าเมืองไทยกำลังฮิตอะไรแล้วก็ พวกเขาจะต้องตามมาติดๆเลยแหละ คิดเองไม่ได้จริงๆ และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ